สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกมที่ให้ความหวังเราตลอดเลย <laughs> กับ Garena Undawn นะครับหรือว่า Dawn Awakening Serve G นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน Dawn Awakening นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับผมก่อนที่มันจะเปิดจริงๆนะครับในเร็วๆนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาอัปเดตคร่าวๆเลยเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือตัวเกมคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งติดตามเกมนี้ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็สเปคขั้นต่ำนะครับผมแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับผมที่เราจะต้องเตรียมนะครับผมสำหรับของเซิร์ฟจีนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมจัดไปจุกรู Undawn คือเกมอะไร สำหรับเกม Undawn นะครับผมจะเป็นเกมแนวหลายๆแนวผสมกันนะครับผมก็คือ MMORPG Open World TPS แล้วก็ Survival ผสมกันในเกมเกมเดียวเลยนะเกมนี้เนี่ยนะครับผมก็คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้นั่นเองนะครับในเมื่อโลกเนี่ยมันล่มสลายไปแล้วนะก็เหลือแต่พวกเหล่าซอมบี้นะครับเราเนี่ยนะครับผมจะได้รับหน้าที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งเลเวนนะครับเลเวนเนี่ยก็จะเป็นแก๊งชนกลุ่มน้อยที่หลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายแก๊งนะแต่ว่ามันจะเป็นแก๊ง NPC ที่สิงอยู่ตาม map นั่นเองนะครับผมก็คือตัวเกมนี้เนี่ยนะครับนอกจากเราจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับฟาร์มของระวังซอมบี้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะสร้างบ้านนะครับผมสร้างแคมป์นะครับผมแล้วก็มีโหมด PVP ให้เราได้เล่นด้วยนะครับผมมีโหมด PVE ให้เราได้เล่นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโหมด PVPVE ที่เราจะต้องยิงทั้งผู้เล่นแล้วก็ยิงทั้งเหล่าซอมบี้ NPC ต่างๆใน map เดียวกันนะครับคือมันน่าสนใจมากๆนะครับโหมดทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 13 โหมดนะครับผมในตอนที่ผม test รอบล่าสุดนะของเซิร์ฟไทยนะครับโหมด PVE เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ8โหมดนะครับโหมด PVPVE เนี่ยมี2โหมดนะครับแล้วก็โหมด PVP เนี่ยมีอยู่3โหมดนะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มโหมดเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าอันนี้ผมอิงมาจากรอบ test ของไทยรอบที่แล้วนั่นเองนะครับเมื่อประมาณสงกรานต์ที่ผ่านมาอันนี้ก็คือจะเป็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมจริงๆมันมีรายละเอียดที่มันลงลึกกว่านี้อีกนะครับมีการจัดปาร์ตี้ระหว่างแคมป์นะครับการสังสรรค์การจัดปาร์ตี้ริมชายหาดอะไรเนี่ยคือมันมีเยอะมากนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกมนี้นะนั่นก็คือระบบตัวชี้วัดนั่นเองนะครับระบบตัวชี้วัดเนี่ยนะครับเกมนี้จะมีทั้งหมดเนี่ย12 ตัวชี้วัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำนะครับผมการกินอาหารการ เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะครับคือมันมีเยอะมากๆนะครับมีทั้งหมดเนี่ย12 ตัวชี้วัดนะครับแล้วก็จะแบ่งออกเป็น4หมวดใหญ่ๆในรูปที่ผมขึ้นให้เนี่ยจะมีอยู่4หมวดหมู่ใหญ่ๆนะครับผมก็คือสีเขียวเนี่ยคือปกตินะครับสีเหลืองเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วสีแดงเนี่ยคือมีปัญหาแน่นอนนะครับต้องรีบปฏิบัติด่วนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผม body อันแรกเลยนะครับผมซ้ายบนเนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับร่างกายนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีแดงหรือว่าผิดปกติเนี่ยก็คือเราเนี่ยนะครับผมจะมีภูมิต้านทานที่ต่ำลงนะครับเหนื่อยง่ายขึ้นแล้วก็วิ่งไกลไม่ได้นั่นเองนะครับวิธีแก้ก็คือออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับร่างกายนั่นเอง อันที่2เนี่ยนะครับขวาบนเนี่ย mentality เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือจิตใจนะครับเกี่ยวกับจิตใจถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีแดงเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยนะครับวิ่งได้ช้าลงวิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับก็คือการพักผ่อนนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการนอนนะครับผม อันที่3เนี่ยซ้ายล่าง hygiene เนี่ยนะครับ hygiene เนี่ยก็คือเกี่ยวกับความสะอาดนั่นเองนะครับความสะอาดเนี่ยนะครับสำหรับอันนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีแดงนะก็คือตัวเราเนี่ยจะมีกลิ่นตัวนะครับก็คือมันจะเรียกสัตว์ป่าหรือว่าเรียกพวกซอมบี้ก็คือซอมบี้เนี่ยมันจะได้กลิ่นเราง่ายขึ้นมันจะ <laughs> วิ่งเข้าโจมตีเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับวิธีแก้ก็คือทำความสะอาดร่างกายซะนะครับไปอาบน้ำที่บ้านก็ได้หรือว่าอาบน้ำตามริมธารก็ได้ และอันสุดท้ายขวาล่างเนี่ยครับผมเมตาบอลิซึมเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเผาผลาญนะครับก็คือเวลามันขึ้นสีแดงเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับผมเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับก็คือหลักๆเลยนะก็คือเราจะต้องทำการปัสสาวะนะครับผมการขับถ่ายหรือแม้กระทั่งการดื่มน้ำนะครับเพื่อเพิ่มสมดุลให้กับร่างกายนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วก็อยากจะลองเล่นแต่ว่าไม่รู้ไงว่าสีอันนี้มันคืออะไรแล้วเราต้องทำยังไงนะครับตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยคืองงมากเลยนะเฮ้ยมันทำอะไรวะมันต้องทำยังไงนะฮะ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับถ้าเกิดว่าอันไหนอันนึงมันแจ้งเตือนขึ้นสีแดงนะครับผม พวกยานพาหนะเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับสายโชว์สาวนะครับขี่โชว์สาวใน map นะครับรถเนี่ยก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับมีตั้งแต่มอไซค์ไล่ไปจนถึงซุปเปอร์คาร์เลยนะครับแล้วก็มีหลายแบบหลายขนาดมากๆนะครับผมเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเรื่องรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้มันละเอียดอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าให้ผมอธิบายหมดเนี่ย <laughs> บอกได้เลยว่าคลิปเนี่ยมี10นาทีขึ้นนะครับผม <laughs> นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้อะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรรหาคลิปแล้วก็ข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก่อนที่มันจะเปิดนะครับ สเปคขั้นต่ำ สำหรับสเปคขั้นต่ำนะครับของ Android เนี่ยนะครับ Android เนี่ยนะครับจริงๆเขาบอกมาว่าแรม3ขึ้นไปนะแต่ผมว่าแรม4ขึ้นไปเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ3เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าแบบอยู่ตรงที่คนเยอะๆเนี่ยไม่น่าจะไหวนะครับผมซึ่งAndroid เนี่ยผมแนะนำเป็นแรม4ขึ้นไปแล้วกันนะครับส่วน CPU นะครับแนะนำให้เป็น CPU Snapdragon ในตระกูล600ขึ้นไปนะผมว่าลื่นแน่นอนนะครับ400ก็น่าจะเล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะแบบปรับภาพต่ำๆหน่อยนะครับส่วน iPhone เนี่ย Apple เนี่ยนะครับเขาบอกว่า iPhone 7 ขึ้นไปนะเล่นได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเปิดมาจริงๆเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะ iPhone 7 นะครับ แล้วก็ ความจำของเกมนี้นะครับความจำของเกมนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเตรียมไว้เลยนะฮะประมาณสัก10 จิกขึ้นนะครับผมตอนที่ผมติดตั้งไปเนี่ยนะไอของไทยเนี่ยที่เปิดทดสอบไปเมื่อประมาณช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมเปิดดูละประมาณ8จิกนะครับผมในช่วง patch แรกๆนะครับในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดต patch เรื่อยๆแน่นอนนะครับความจำมันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับแนะนำให้เป็น10จิกขึ้นจะดีกว่านะครับ10จิกนะครับผม สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียม นอกจากมือถือแล้วนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในของเซิร์ฟจีนนะหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆจะต้องมีบัญชี Wechat หรือว่าบัญชี QQ ก็ได้นะครับ2บัญชีนี้บัญชีใดบัญชีหนึ่งก็ได้นะครับผมซึ่งไอ้2บัญชีเนี้ยนะครับมันมีปัญหาก็ตรงการสมัครนั่นเองนะครับการสมัครเนี่ยคือ QQ มันสมัครยากนะครับมันจำกัดแค่ 1,000 Account ใหม่ต่อวันเท่านั้นนะครับผมคือมันแย่งกันสมัครอ่ะมันต้องสมัครช่วงประมาณตี 5ประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยก็ไม่ทันนะครับผมลองดูแล้วนะครับแต่ว่า Wechat เนี่ยนะครับ Wechat เนี่ยก็พอที่จะสมัครง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ว่ายังยากอยู่ดีนะครับมันต้องใช้คนสแกนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับแหล่งสแกนแล้วกันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สแกนเนี่ยนะครับจะสมัครเองเนี่ยคือมันสมัครยากมากๆนะบอกตรงๆเลยยากโคตรๆเลยแหละนะครับอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้นะตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยบัญชี2บัญชีเนี่ยมันสมัครง่ายนะครับผมซึ่งผมจะมาสอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูแหล่งวิธีการ สแกนนะครับผม ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ผมใช้สแกนประจำนะครับผมก็คือจะมีทั้งแบบฟรีนะครับแบบฟรีแล้วก็มีทั้งแบบเสียเงินด้วยนะครับแล้วก็จะมีทั้งแบบโกงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากสแกนก็มาที่กลุ่มนี้ได้เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขามีพ่อค้าแม่ค้ารับสแกนนะครับทั้งสมัครทั้งสแกนทั้งบัญชี QQ แล้วก็บัญชี Wechat เลยนะก็ลองมาดูกันได้นะครับอันนี้ก็คือผมไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ว่าผมจะมาแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับใครที่สแกนไม่ได้นะครับนั่งสแกนมาอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่ได้นะครับนั่งสมัครมาอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ได้นะครับแนะนำกลุ่มนี้นะครับผมลองมาดูนะครับสำหรับใครที่จะเสียตังค์นะครับจะเสียตังค์สมัครเสียตังค์สแกนอะไรเนี่ยก็ดูดีๆนะครับผมเพราะว่าในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็โกงก็มีนะครับอันนี้ก็คือผมมาแนะนำคร่าวๆนะครับผมสำหรับแหล่งสแกน QQ แล้วก็ Wechat นะครับผมโอเคประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมส่วนของจีนเนี่ยจะเปิดวันไหนนะครับของจีนเนี่ยนะครับผมให้ตีไปเลยประมาณสัก 80 90 เนี่ยนะครับอีกไม่เกิน2เดือนเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เล่นกันแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวเกมของเซิร์ฟจีนนะครับผมก็มารอดูกันนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับของเซิร์ฟจีนเนี่ยมันมีหลายๆแอปเนี่ยที่เขาเปิดเผยออกมาแล้วนะครับวันเปิดเซิร์ฟเนี่ยนะครับบางแอปเนี่ยเขาก็บอกว่าวันที่ 20 เดือนนี้นะครับก็มารอดูกันนะครับแล้วก็ยังมีอีก หลายๆเว็บนะที่ทาง Official เนี่ยเขาทำการประกาศออกมาแล้วนะครับพวกเกี่ยวกับการร่วมกิจกรรมนะครับรับพวก coin รับไอเทมต่างๆในเกมฟรีตอนนี้เนี่ยก็มีมาเยอะแล้วนะครับผมสำหรับเว็บ Official ที่เขาประกาศออกมานะครับก็มารอดูกันนะครับความฝันของพวกเราเนี่ยใกล้เป็นจริงแล้วนะปีนี้เนี่ยได้เล่นแน่นอนนะครับผมก็มารอดูกันเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับผมโอเคประมาณเท่านี้นะครับคร่าวๆนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะตอนนี้ง่วงนอนแล้วเจ็บคอมาแล้วตอนนี้ <laughs> คอแหบเสียงแหบมาแล้ว โอเคนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ